ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้จะมีไก่ต่อตัวเมียครับ คือไก่ต่อตัวเมียเอามาโพดแล้วก็ บอกวิธีครับการเล่นไก่ต่อตัวเมียหรือฝึกไก่ต่อตัวเมียให้หลายคน เอฟ ซี มือใหม่ครับมือใหม่ที่เขา มารับชมแล้วก็มือใหม่สิเล่นไก่ต่อครับ ไก่ต่อไก่ตั้งครับไก่ต่อตัวเมียครับ เริ่มต้นที่ไก่ต่อตัวตัวเมียก่อนครับ เพราะว่า ผมก็ ฝึกไว้ ตัวนี้ก็ประมาณ เกือบสองอาทิตย์แล้วครับ เพราะว่ามันล่มครับมันล่มหนาว ล่มหนาวสองสองสามมื้อร้อนสองสามมื้อหนาวครับ มันก็ ไปเล่นไปต่อบ่ได้ครับ ก็เลยเอา มื้อนี้ก็พอดีละ บรรยากาศถือว่าอุ่นขึ้นมาครับ มื้อนี้ครับ ก็เลยจะเอาไก่ต่อมา โพสต์แล้วก็บอกวิธีการแนะนำ การฝึก การเล่นไก่ต่อตัวเมียหรือการปักคืน ทุกอย่างครับอยู่ ในคลิปวิดีโอนี้แหละครับ ผมก็จะ ให้หลายคนที่มือใหม่เอาไป เอาไปเรียนรู้เอาไปลองครับเอาไปลองเฮ็ดลองเบิ่งลองคิดลองทำหรือเอาไปพลิกแพลงลองเบิ่งครับว่า มันเป็นจั่งใดครับ การ เล่นตัวเมียการฝึกการเล่นการ ผุนครับให้มัน การเลี้ยงการอะไรให้มันสมบูรณ์ให้มันก๋อยเร็วให้มันฮ้องให้มัน ก๋อยดีกระตากดีก๋อยดีกระตากดีมันขึ้นอยู่กับ โตไก่ครับ โตไก่ตัวนั้นครับละหรือกอเราครับกอเราเขาเคย เป็นเคยดีเคยสายเขามาดีมันก็ดีเบิดครับแต่ว่าก็ ขึ้นอยู่กับโตของเขา มันสิกระตากหรือก๋อยก่อน หรือฮ้องก่อนครับมันก็จะมีอยู่สามอย่างครับหลายคนว่ามีอยู่ อย่างหนึ่งสองอย่างบ่แม่นครับมันจะมีอยู่สามอย่างครับ สามอย่างนี้คือการ เป็นจั่งใดผมก็จะมาเล่าให้ฟังครับในอันนี้ครับ เอาก้อนก้อนแรกเลยครับ ก้อนแรก ไก่ตัวเมียนี่ เวลาไปต่อไปเล่น บางตัวครับบางตัวบางตัวเขาจะ กระตากก่อนครับกระตากกระตากละก๋อยครับบางตัวครับนี่คือ ตอนที่หนึ่งตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่หนึ่งจะ กระตากแล้วจะมาก๋อยก๋อยหา ก๋อยหาตัวผู้ ก๋อยหาไก่ตัวผู้ แล้วก็ตัวที่สองครับที่สองนี่ก็จะเป็น ฮ้องก่อนครับ ฮ้องก่อนจะกระตากก๋อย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 แล้วก็ ก๋อยก๋อยหาไก่ผู้ แล้วก็เขาจะกระตาก แต่ว่าไก่นี่คันคันเป็นแบบนี้ไก่มันต้องพร้อมแฮมพร้อมพร้อม พร้อมผสมพันธุ์หรือพร้อม ต่อพร้อมไข่ครับไก่แบบนี้ครับมันจะพร้อมแบบมันสมบูรณ์แฮงครับแบบจั่งซี้ครับ หน้าเขาจะแดงครับมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งครับไก่ อีกตัวเดียวอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นได้สามอย่างทั้งสามอย่างครับทั้ง ก๋อยทั้งฮ้อง ทั้งฮ้องทั้ง ทั้งฮ้องครับทั้งก๋อยทั้งฮ้องทั้งกระตากครับ การฮ้อง อีกวิธี ตัวที่สามตัวที่สามนี่คือการฮ้องครับ ฮ้องเขาจะฮ้องจอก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 คือฮ้องหาหมู่ ฮ้องหาหมู่คือว่า สังเกตว่า มันบ่เห็นหมู่ครับมันฮ้องหาหมู่ครับนี่คือ ตัวที่สามครับ ก็จะมี การฝึกแบบใด จั่งสิได้สามแบบครับสามแบบในในตัวเดียวครับการฝึกการเล่นไก่ต่อ ไก่คือกระตากเลยครับจะได้ยินบ่ครับเดี๋ยว การฝึกแบบใดครับการฝึกไก่จั่งใดครับจั่งสิได้ทั้งสามอย่างครับ ทั้งสามอย่างนี้ ให้อยู่ในไก่ตัวเดียวครับ มันก็จะมาแนะนำ การฝึกการเล่นคือไก่ประมาณ ห้า สี่ห้าเดือนครับสี่ห้าเดือนไก่กำลัง ใหญ่กว่านกเขานี่ครับประมาณนี้ครับสี่ห้าเดือนไก่กำลังเป็นสาวน้อยครับนี่มาฝึกครับมาฝึกมา ให้มันเชื่องครับให้มันเชื่องมันสิเป็นทั้งสามอย่างครับคันไก่คันเราเล่นไก่พร้อมไข่หรือไก่ไข่มันจะเป็นอย่างเดียว บางที่มันก็บ่ บางคนอ่ะเอาบางคนเอาไก่ที่ไข่แล้วเอาไปฝึกเอาไปต่อเอาไปเล่น ไปฮอดมันก็สิ หนึ่งลงดินพลิกดินเคลียร์ดินอยู่หั้นครับจะบ่ค่อยฮ้องบ่ค่อยก๋อย ส่วนมากจะพลิกดินหลายกว่าครับ การการ หลักๆของไก่ตัวเมียครับฝึกไก่ตัวเมียครับ เราต้องฝึกตั้งแต่อายุ สี่ถึงห้าเดือนครับมันจะเป็นทั้ง ฮ้องหาหมู่ แล้วก็ก๋อยแล้วก็กระตากครับมันจะมีในสามอย่างในตัวเดียวครับการฝึกนี่คือหัวใจสำคัญครับ ถ้าหลายคนอยาก อยากรู้ครับก็ไป เบิ่งฟังไก่ไก่ไก่ แจ้ไก่ต่อเรานี่ก็ได้ครับมันจะเป็นจั่งใดไก่สวกไก่สาวน้อยมันจะฮ้องหาหมู่จ๊อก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  มันฮ้องดังครับฮ้องหา เรียกหมู่มัน บัดนี้ฮ้องบ่เห็น บ่เห็นหมู่มันจะกระตากครับ มันกระตาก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 ลางเทียมก็ก๋อยหาจ๊อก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 มันก็ มีหลายแบบครับมีอยู่สามอย่างครับการฝึกไก่รุ่นขึ้นมานี่ก็ ก็แล้วแต่โตโตครับลางโตนี่กระตากแล้วก๋อยนี่คราวเดียว บูปลาอาอามาเลยครับคราวเดียวคือ เร็วแฮงคือการเล่นไก่ต่อตัวเมียผมก็นี่คือปีที่สี่เข้าปีที่สี่ครับเพราะหลายคนก็จะได้รู้แล้วครับเพราะว่าในคลิปเก่าเก่าๆผมของผมน่ะ ที่ โทรศัพท์ผมหายไปน่ะ จะได้รู้จะได้เห็นว่าผมลง ลงการเล่นการต่อ หรือเอาไก่ต่อตัวเมียไปต่อ มันฮ้องจั่งใดมันเป็นจั่งใด หลายคนก็จะได้รู้จะได้เห็นอยู่แล้วครับ เคยติดตาม เคยได้ชม แต่นี่ส่ำนี้ก็เอามาเริ่มต้นใหม่ครับ คือว่ามาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่เพราะว่า เดี๋ยวมาลงใหม่เบิดครับ เพราะว่า นี่ก็ ก็ มาเล่าสู่ มือใหม่ครับ เอฟ ซี มือใหม่ที่ เข้ามาเล่นมาเล่นมาต่อ หรือจะมาฝึก ฝึกไก่ต่อตัวเมียฝึกแบบใดจั่งใดครับ นี่ก็ คือการฝึกไก่ อายุ สี่ห้าเดือนครับ การฝึกเฮ็ดจั่งใดครับ นี่ผม นี่ผมบ่ได้ฝึกค้อนนะครับ นี่คือฝึกเอาฝึก ฝึกซุ่มครับ ฝึกซุ่ม ฝึกซุ่มเพราะไก่ผมมันส่วนมากมันจะเสี่ยงเชื่องง่ายครับ ไก่ เพราะมันเป็นไก่ กอไก่เรากอไก่บ่ได้ผ่าครับบ่ได้เอาไก่ กอนั่นหรือเอาไก่เถื่อนไก่หยังมาผ่าบ่บ่ครับ มันจะเฮ็ดให้ไก่เราแตกกลุ่ม แตกกลุ่มไป หากินไกลเรื่อยเข้าป่าไปอยู่ป่า นี่คือการ เอาไก่ เถื่อนหรือไก่อั่นมาผสม ก็บ่แม่นแนวดีปานใดครับ แต่มันงามอยู่ครับ มันก็บ่แม่นแนวดีครับ เพราะว่า มันจะดึงให้ไก่เราเข้าไปอยู่ป่าเบิดครับ แล้วก็ วิธีฝึกไก่ต่อตัวเมียก็ ให้ขังแยกซุ่มครับ ให้แยกซุ่มกันไว้ครับ คือว่า เราจะฝึกเอาตัวใดมาฝึกเราต้องแยกซุ่มไว้ แยกซุ่มไว้อย่าให้รวมกับหมู่ครับ เพราะว่าคันรวมกับหมู่เขาจะจิกกัน บางทีเขาจะจิกกัน เขาจะเป็นไก่ย้านไก่ล้อม แล้วก็อย่าเอาไว้กับไก่ผู้ตัวผู้เพราะว่าไก่ตัวผู้บางทีไก่ตัวน้อยมันก็จิกแม่นบ่ไก่ตัวผู้จิกไก่ตัวเมียมันจะย้านไก่ตัวผู้ไปเลยครับ มันสิบ่ฮ้องหาจะบ่เข้าหาเลยครับ เพราะว่ามันย้านไก่ตัวผู้จิกนะครับ นี่คือวิธีการ ฝึกไก่ต่อตัวเมีย ฝึกค้อนก็ได้ครับ ฝึกค้อน ฝึกค้อนให้เขาลึงเชือกนะครับ เชือกแล้วก็ แล้วก็ให้เขา ลึงจักมื้อสองมื้อก็เอาลงซุ่มครับ ลงซุ่มแล้วก็ ปล่อยให้เขาผุนอาหารผุนหรือข้าวนึ่งครับข้าวนึ่งหรือไผมี พื้นที่ใดมีว่านหัวกระเทือนเราก็เอาว่านหัวกระเทือนให้เขากินตอนเช้า แล้วก็ข้าวนึ่งเสริม จะหน้าแดงจะ ฮ้องแบบ จนแบบ แล่นวนไปวนมาแหละครับฮ้องหาไก่ตัวผู้เพราะว่ามันสมบูรณ์ มันบ่ได้ฝึกยากดอกครับไก่ต่อตัวเมีย ผมก็ทีแรกผมก็ บ่รู้ ผมก็ ต่อจั่งใดก็บ่เข้าเพราะว่ามันมีคนเขา มีพรานเขาไปต่อดู๋ไปเล่นดู๋ตัวผู้นี้เข้าผู้นี้ออกผู้นี้เข้าผู้นี้ออกเพราะว่ามันก็หลายคนเนาะหลายหมู่บ้านหลายจังหวัด เขามาเล่น แล้วก็ ไก่มันจะต่อยากจากเห็นบางทีก็มือใหม่ก็หลายครับบ่จักหลบจักหลีก มันเห็นแล้วมันก็บ่เข้ามันก็จักแล้วว่าไก่ตัวนั้นเสียงตัวนั้น ไก่ตัวนั้นเป็นไก่ต่อ มันก็ขันอยู่ไกลๆมันก็บ่เข้ามา มันขันอยู่ไกลๆมันก็บ่เข้ามา นี่คือ การพลิกแพลงของผมก็เลยเอาไก่ตัวเมียใหม่ๆของผมเลยครับใหม่ๆเอาไก่ตัวเมียที่ มันก๋อยพร้อมจะไข่อะผมเอาไปเล่นเอาไปเอาไปต่อลองมึงเอาไปวาง วางปั๊บ พลิกย่านป่าพลิกดิน เล่นดินเซยครับบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ก๋อยเลยเอามาบ้านยังก๋อยโอ้ยว่ะ ผมก็เลยพลิกแพลงหาเบิ่งประสบการณ์หรือเบิ่งจากไก่ของผมเองไก่ ต่อรุ่นไก่ต่อตัวเมียของผมรุ่นนั้นรุ่นนี้ เอามาลองมันก็น่าวะผมก็เอามาลองมาฝึกไก่สี่ห้าเดือนมามาลอง เอาไปปรับมันจะฮ้องจอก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 ฮ้องหาฮ้องหาบ่เห็นมันก็จะกระตากหา มันก็ก๊อกก๊อกก๊อกหาโอ้มันมีสามแบบนะอ้าวบาน ผมก็เลยได้สูตรมาจากจุดนั้นเลยครับ โอ้แสดงว่า ของดีมันอยู่ใน ใกล้ๆผมนี่เด้อแต่ว่าผมเฮ็ดคือว่าพลิกแพลงบ่เป็นครับ พลิกแพลงบ่เป็นผมก็ได้มา คือว่ามันเป็นครูของผมล่ะคือว่าได้ประสบการณ์การอันนี้ของผมผมก็เลยเอามาฝึกหลังจากหันมา แต่ว่าว่างครับหม้องใดเข้ายากยากไก่ต่อตัวเมียนี่ ถือว่าจวดครับ เข้าเร็วเข้าเร็วเข้าอันนะหม้องช่วง ใกล้ๆช่วงมีนาครับมีนาแฮ่งคักครับเพราะว่าไก่ ไก่ป่าไก่เถื่อนนี่เขาจะร่างกายเขาจะสมบูรณ์ขนเขาจะเต็มแล้วครับช่วงไก่ช่วงมีอายุหรือไก่ปีกว่าสองปีเขาจะขนเขาจะเต็มเขาจะจะคึกจะจะคึกจะหาวแรงครับได้ยินเสียงไก่แม่บ่ได้ครับช่วงนั้น แล่นบุปะขากๆเลยครับบ่ได้ เกินสี่ห้านาทีครับ แต่ว่าขอ แต่ว่าเร็วครับนี่ผมก็เลยเอามาเล่าหรือการเล่นการนะแล้วก็ ให้ เอฟ ซี หลายๆคนได้ เอาไปลองมึงไปพลิกแพลงลองมึงผมว่าผมก็ นี่คือปีที่สี่ครับที่เล่น ไก่ต่อตัวเมียนี่ครับถือว่าผ่านหรือว่าตอบโจทย์ดีๆแรง หลายคนว่า เฮ้ยมันบ่ได้มันบ่คือมันบ่อั่นคือตัวผู้เขาจั่งซั้น ขอให้ได้จับขาก็พอแล้วครับ ขอให้ได้จับขาก็พอจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย เพราะคันมันหมานแต่ว่าว่างครับถือไปนี่บ่เคยพลาด บ่อันเคยอันจั่งซั้นจั่งซี้เพราะบางทีว่า ไก่ต่อตัวผู้หมานปานใดก็บ่สู้ตัวเมียเดะบางทีครับเพราะว่าเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่า ไก่คนน่ะต่อหลายแรงไปเล่นไปต่อแรง มันจำได้แล้วก็ว่าไก่ผู้ตัวนั้นมันเป็นไก่อั่น ไก่อันนั้นอันนี้ครับ การเปิดหรือ จะเอา เปิดลำโพงเปิดเสียง มันจักเดะครับการผ่อนเสียงการเล่นเสียงนี่การมันบ่คือของจริงเดะครับ จั่งใดของปลอมก็บ่คือของจริงครับการอันนั้นครับเร็วแรงครับ แต่ว่าวางลงปั๊บคราวเดียวการผ่อนเสียงการเล่น ตัวนี้เราเราต้องตั้งไว้ไกลไกลครับการเล่นการผ่อนมันแตกต่างกันเดะครับ กว่าจะแนมเห็นไก่ กว่าจะวิ่งเข้ามา กว่าสิก๋อยเพราะว่าผมก็มีประสบการณ์ที่ว่า ไก่ที่มันก๋อยแล้วมัน มันพร้อมแรงนะครับ มันพร้อมหาไก่ผู้แรงที่ สิขังไว้แล้วก็เอาบ่เอาไว้ใน ใกล้ๆไก่ผู้ เวลามันเข้ามาหาปั๊บ บางทีผมน่ะคือพลาดพลาดถือว่าปักคืนชั้นเดียว ปักคืนผีเสื้อผม ปักไว้ชั้นเดียว ผมว่ามันก็เป็นผีเสื้อเนาะมันก็สิมันเข้ามาเลยครับแป๊บเดียวบุเข้ามาเลยผ่านคืนก็มาหาไก่เลยตัวเมียครับวนอยู่นำไก่ตัวเมีย อยู่หั้น เวลา ไก่ ไก่เถื่อนหรือไก่ป่าเดินออกเดินออกจากกันนะจาก วงล้อมของคืน ไก่ตัวเมียจะก๋อยจะวิ่งเข้ามาอีกครับก๋อยวิ่งเข้ามาอีกครับนี่คือการ ดึงหรืออยากให้ก็ให้ไก่ตัวผู้เขามาหาอยู่ไกลๆนี่คือวิธีการ ดึงของไก่ตัวต่อตัวเมียครับ แล้วก็การปักคืนครับ อยากให้ดีอยากให้มีจักชั้นหนึ่งหรือสองชั้นครับสองชั้นดีที่สุดครับคืนทางก็ให้มี คืนทางนี่การปักคืนทางก็ คืนทางนี่ถือว่าไก่วิ่งนี่ถือดีแต่ว่าต้องเราต้องปักลงให้ต่ำที่สุด เพราะว่า อ่าคือผมเคยลงครับไก่ตัวผู้เวลามันเข้า เขาจะเอาปีก ปีกสองข้างตุ่มลงตรงขาเขาเขาจะวิ่งเข้ามา ลากดินคือให้สังเกตนะครับปีกเขาจะลากดินเลย ปีกสองข้างเขาจะลากดินปกปกปกข้างหน้าเข้ามา แล่นเข้ามาหาไก่ตัว ไก่ต่อตัวเมียครับ บางที่เขาปักสูงมันจะไปต่ำเลยครับต่ำหล่มหมดครับเพราะเขาจะเอาปีกตุ่มมาเลยเขาจะวิ่งเข้ามา ถ้าปักสองชั้นอาจจะบ่พลาดอาจชั้นเดียวอาจพลาดครับ ว่าพลาดได้ครับนี่คือวิธีการ ต่อแล้วก็เล่นแล้วก็ปักคืนครับของไก่ต่อตัวเมีย วิธีดีๆครับเอามา บอกแล้วก็ให้ เอฟ ซี หลายคนได้ได้รู้จักได้อันครับ และ ฝึกจั่งใดครับฝึกจั่งใดให้จั่งใดก็ ก็คือว่าว่าแหละครับ ไก่น้อยๆไก่หนุ่มครับเล่นได้หลายโต เล่นเล่นได้หลายเสียงครับหลายเสียง การปักคืนเราก็ต้องปักสองชั้น สองชั้นหรือมีคืนทางเราก็ต้องปักคืนทางไว้ สังเกตว่ามันสิคันจุดใดมันสิมาทางใดครับมันสิส่วนมากไก่เขาเขาจะเข้าที่ แปลนที่สุดแล้วครับไก่ตัวผู้เขาจะวิ่งเข้ามา เขามาหาไก่ต่อตัวเมียครับ ขอให้โชคให้มานครับแต่ละคนครับ ขอให้ได้จับขาครับขอให้ ได้ความรู้เอาไปปรับปรุงปรับใส่ลองเบิ่งครับผมก็ มีความรู้เล็กๆน้อยๆเอามาแนะนำให้หลายคน เอฟ ซี มือใหม่มือใหม่ได้ศึกษาครับ ข้อผิดพลาดของผมเลยครับแล้วก็เอามาเป็นครูสอน ผมเองแล้วก็เอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี หลายๆคนครับ ก็มีเรื่องอยากสอบถามอิหยังก็หลายๆก็ บางทีก็โทรมาทักทายได้ครับอาจจะพิมพ์อาจจะบ่ได้ครับ บ่ได้บ่ได้อยู่ครับแต่ว่ามันก็อาจ บ่เข้าใจคือ มาปรึกษาที่โทรมาหามาคุยว่า เป็นจั่งใดจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ ปักคืนแบบใดต่อเวลาบ่เข้าเป็นจั่งใดครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ครับ นี่คือการโทรเข้ามาปรึกษาก็ได้ครับ ตามเบอร์โทรผมสิลงไปหลายๆเที่ยหลายๆอันนะครับ ให้โทรมาปรึกษาดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะจะได้รู้ครับ แล้วก็พอได้แบ่งปันครับ ผมบ่ค่อยปิดบังดอกครับ ผมบ่ได้ปิดบังหยังดอกครับ ส่วนมากผมจะให้ความรู้ ผมก็อยากให้โชคหมานทุกคนนั่นล่ะ ไปก็บ่อยากให้พลาด ไปก็บ่อยากให้พลาด บางคนโอ๊ยตัวผู้ไก่เก่งปานใดก็ก็สู้ตัวเมียบ่ได้ ผมร้อยละแปดสิบเลยครับ เพราะว่ามันเคยเสี่ยงเคยเห็นคนมันบ่เข้า เก่งปานใดก็เอาไปได้อุ้มไก่ต่อมาแห้วเฉยๆครับ คันบ่คันบ่ว่าตัวเมีย <laughs> เพราะผมก็ลองมาแล้วหลายหลายหลายๆเที่ยนะครับไผว่าจั่งซั้นเก่งแรงไก่ต่อตัวนั้นเก่งแรงเวลาเออแม่นอยู่ครับคันใหม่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 เวลาไปต่อนี่ใหม่ๆไปวางใหม่ๆเออบ่มีไผไปต่อนี่เร็วได้ตัวนี้ได้ แต่ว่าคันมีคนเข้าหลายนี่ก็บ่รู้ว่าจั่งใดจั่งใดว่าคนเข้าหลายก็ไปเบิ่งหม้องโลดครับหม้องหนึ่งหม้องหนึ่งเป็นหม้องใดที่เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอยู่ครับเพิ่นสิเพียดออกเพียดออกครับ เป็นหม้องต่อ เขาได้หม้องครับ นี่ล่ะคือ คือการว่ามันบ่เข้าบ่ได้เนี่ยผมก็เลยหันมาเล่นตัวนี้ครับ บางบางทีมันไก่มันก็หมานอยู่แต่ว่ามันก็รู้จักเสียงแล้วมันก็บ่เข้ามันก็ขันใส่อยู่ไกลไกลครับก็บาดมื้อหลังเอาเปลี่ยนเอาตัวนี้ไปวาง วางลงกระต๊ากกระต๊ากแล้วก๋อยบูปลาลัดบ่พอห้านาทีถึงตึกดอกครับ นี่ล่ะคือ <laughs> คือความอันน่ะเดี๋ยวผมก็ถ้ามีโอกาสก็สิลง แต่ว่าสิลงให้เบิ่งอยู่ก็สิบ่แม่นเต็มครับ เพราะว่าผมเคยลงแล้วครับ มันก็บ่ค่อยบ่ค่อยผ่านครับ ผมก็เลย จะบ่ค่อยลงแล้วก็คือจะมาแนะนำวิธีแล้วก็หลายๆอย่างให้หลายคนได้เรียนรู้ดีกว่าครับ มันจั่งอยู่นำกันได้โดนครับ อยู่นำกันได้โดนได้นานครับก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดติดตามครับ คือเก่าคือเดิมครับ เดี๋ยวจะมีหลายๆเรื่องหลายๆนั่นก็มาเล่าสู่ เอฟ ซี คือประสบการณ์คือเก่าคือเดิมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ